ครับผมก็ตามที่พูดคุยกันไว้นะครับว่าเรา2 ทุ่มตรงเราจะมาเจอกันนะครับกับโปรโมชั่นที่ช่างใหม่ ต้องได้เจอนะครับผม กับโปรโมชั่นที่มาร้อนแรงนะครับที่อยากจะให้รู้กันนะครับวันนี้จะมีปัตตาเลี่ยนมา2รุ่นนะครับที่จะมาจัดโปรลดราคานะครับเพราะว่าจะได้นะครับไม่ต้องหนักกับช่างใหม่เกินไปนะครับเวลาอยากจะซื้อปัตตาเลี่ยนไปออกหน่วยตัดผมนะครับถ้างั้นเรามาดูกันเลยครับเครื่องที่1ครับ เครื่องที่1ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับผมเครื่องที่1มาแล้วครับเครื่องที่1มาแล้วนะครับ แต่งฟันลับคมให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับปกติหน้าร้านเราจะขายอยู่ที่ราคา590 บาทนะครับผมตอนนี้ทีมงานบอกว่าลดให้ไปเลย100 บาทครับผม ลดให้ไปเลย100 บาทเหลือ490 บาทครับผมมีค่าส่ง50 บาทนะครับถ้างั้นผมออกค่าส่งช่วยอีก30 บาทนะครับผมเหลือค่าส่งแค่20 บาทเองเท่านั้นนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับเหลือค่าส่งแค่20 บาทนะครับหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับถือว่าผมและทีมงานนะครับได้ช่วยเต็มที่แล้วนะครับผมย้ำนะครับว่าแต่งฟันลับคมให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ฟันเดิมจากโรงงานนะครับ แต่งฟันลับคมให้เรียบร้อยนะครับผมสนใจหรือจะสอบถามนะครับก็ตาม ID Line ด้านล่างเลยนะครับผม ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ @ sign นะครับผมต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าจะใส่ ID Line ไม่ถนัดหรือก็สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมสแกน QR code เลยนะครับเซฟแล้วก็เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาสอบถามได้นะครับต่อมาเราจะมาดูกันที่เครื่อง ที่2กันเลยครับครับผมต่อมาเราก็จะมาดูกันเครื่องที่2กันเลยครับรุ่นนี้จะเป็น VGR นะครับผม VGR 0 นะครับ 092 นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีความแรงขึ้นมาอีกนะครับมีความแรงขึ้นมาแล้วก็ จะเป็นฟันแบบระบายความร้อนนะครับ ฟันจะเป็นระบายความร้อนด้านล่างของฟันจะมีช่องรูเปิดระบายความร้อนนะครับถือว่าเป็นฟันที่ผลิตขึ้นมาแบบ ไม่ให้ฟันได้มีความร้อนเร็วนะครับผมรุ่นนี้ก็จะแต่งฟันลับคมให้เหมือนกันครับนะครับ VGR รุ่น 092 รุ่นนี้นะครับปกติหน้าร้านเราจะขายอยู่ที่890 บาทนะครับผมนะครับ890 บาททีมงานใจดีลดให้ช่างใหม่ไปเลย100 บาทนะครับผมนะครับลด100 บาทนะครับเหลือ790 บาทนะครับลด100 ไปเลยครับโอ้โหนะครับถือว่าโปรที่สุดคุ้มเลยนะครับผมแทบจะโอ้ยดีแล้วที่ไม่ขาดทุนครับผมอาจจะเหลือ ทีมงานว่าไงนะครับเหลือสักเท่าไหร่นะครับ เหลือประมาณ 20-30 บาทนะครับปีที่แล้วนะครับจัดตัวแบบนี้ อย่าบอกว่าขาดทุนไปเท่าไหร่10 บาทนะครับบางเครื่องก็ได้ ขาดทุนไป 1 บาทนะครับปีนี้ก็เฉลี่ยต้นทุนมาแล้วนะครับผมลดไป100เหลือ790 บาทนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นสีทองสวยมากฟันแล้วก็จะระบายความร้อนนะครับตามที่เห็น VGR 092 จำให้ดีนะครับค่าส่ง50 บาทนะครับค่าส่ง50 บาทผมออกช่วยอีกเอ้าผมออกช่วยค่าส่งอีก30 บาทเหลือค่าส่งแค่20 บาทแล้วผมโอ้โหนะครับเหมือนขอได้จริงๆเลยนะครับผมเหมือนขอได้ครับไม่ได้ฟันเดิมจากโรงงานนะครับไม่ใช่ฟันเดิมจากโรงงานแต่งฟันลับคมให้เรียบร้อยโดยทีมงานมืออาชีพก่อนที่จะจัดส่งลูกค้านะครับผมนะครับอันนี้ต้องขอระบุก่อนนะครับว่าอาจจะเป็นพื้นที่ห่างไกลนะครับอย่างเช่นภาคเหนือภาคใต้นะครับอาจจะมีบวกเพิ่ม50 บาทนะครับอาจจะมีบวกเพิ่ม50 บาทเพราะว่าเขาแล้วแต่ขนส่งเขาจะแจ้งว่าเอ๊ะอันนี้พื้นที่ห่างไกลนะครับเขาจะบอกนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าพี่สนใจนะครับจัดโปรช่วงนี้นะครับก็อย่าลืม add ไลน์เข้ามาที่ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะครับมีแอดนำหน้านะครับผมตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับเข้ามาสอบถามกับโปรโมชั่นของเราเลยนะครับจัดลดไปเครื่องละ100ค่าส่งอีกออกให้อีก30 บาทค่าส่ง50ออกให้5ออกให้30 บาทครับตัวทีเหลือแค่ค่าส่ง20 บาทโอ้ยพี่น้องเหมือนขอได้เลยนะครับแต่งฟันแล้วคมให้อีกไม่ใช่ฟันเดิมจากโรงงานอีกนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับผมหรือถ้า add ไลน์ไม่ได้ add ไลน์ไม่ได้นะครับก็ QR code ตรงนี้เลยนะครับผมนะ QR code ขึ้นตรงนี้เลยเอาโทรศัพท์มาสแกนซับแล้วก็เรียบร้อยนะครับกดเพิ่มเพื่อนได้เลยทักเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับช่างใหม่นะครับที่ เงินยังไม่ถึงที่จะพอซื้อนะครับทางร้านผมและทีมงานนะครับก็โอเคกันนะครับก็เตรียมกันไปแล้วนะครับว่าตั้งใจนะครับลดให้ เครื่องละ100 บาทนะครับลดให้เครื่องละ100แต่งฟันรับคนให้เรียบร้อย ช่วยค่าส่งอีกปกติค่าส่ง50 บาทช่วยไปอีก30 บาทเหลือค่าส่ง20 บาทจัดไปครับโอ้ยโหดจัดประหลัดบอกเลยครับผมถ้างั้นเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะ